สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับและงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสี่ ก็มาถึงแล้วครับ และที่สำคัญในปีนี้นี่นะครับเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้านั้น เป็นที่ถูกจับตามองอย่างมากครับ ภาพรวมของรถยนต์ในปีที่แล้วเติบโตถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ในภาพรวมนะครับ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคนไทยให้การยอมรับกับการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าอย่างน่าทึ่งทีเดียวครับ และที่สำคัญก็คือว่า BYD นั้นเป็นอีกค่ายรถยนต์หนึ่งเนี่ยนะครับที่สร้างความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมา และปีนี้เป็นปีที่น่าท้าทายกันต่อไปนะครับ ผมอยู่ที่บูธของ BYD แล้วครับ ซึ่งเราจะได้พูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงของค่าย BYD ซึ่งก็คือคุณประธานวงพรประภาหรือว่าคุณพกนะครับ และตามด้วยคุณประธานพรพรประภาหรือว่าคุณเอ็ม ซึ่งทั้งสองท่านนั้นเป็นประธานเจ้าที่บริหารและรองประธานเจ้าที่บริหารตามลำดับของบริษัทเลเวออโตโมทีฟจำกัดใน BTimes อยู่กับผมแล้วนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทางบ้านด้วยครับ
ครับก็ถือว่า BYD ได้รับการตอบรับอย่างรวดเร็วนะฮะในปีที่ผ่านมาอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าในปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่ BYD เนี่ยนำเสนอยานยนต์ไฟฟ้าให้กับตลาดรถยนต์ในบ้านเรา
ครับ
ในปีนี้สำหรับงานนี้เรานำอะไรมาบ้างครับ
ก็มีมีไฮไลท์อยู่นิดหน่อยก็คือเราเรามี BYD Frigate มา สอง คันนะครับที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้
อ่าฮะ
ก็เป็นรุ่นใหม่เอี่ยมเลย แม้กระทั่งที่เมืองจีนเนี่ยก็เพิ่งมีการ launch ออกไป
อ๋อ
นะครับ แล้วก็มีอีกอีกคันหนึ่งด้านหลังนี้ก็คือตัวตัว Denza ดี ไนน์ ซึ่งเป็น Luxury Segment ของรถตู้นะครับ
อ๋อ
ซึ่งเมืองไทยนี่ก็เป็นตลาดที่ใหญ่
อืม
นะฮะเราก็เลยอยากจะ นำมาโชว์ด้วย
ครับ
ต่อคนไทยครับและไฮไลท์ที่สำคัญมากๆ
ครับ
เราตื่นเต้นมากๆดีกว่านะฮะก็คือรถคันข้างๆผมนี่คันนี้ความพิเศษของมันก็คือนี่เป็นเป็น
อ่าฮะ ครับ
Dolphin พวงมาลัยขวา
โอ้
คันแรกของโลกที่จะได้รับการเปิดจองแล้วก็จำหน่าย ดีใจที่เราสามารถไป fight มาได้ แล้วก็
อืม
ได้นำสินค้านี้มาให้คนไทยเป็นเป็นประเทศแรก
ครับและถือว่าเป็นการเปิดตัวเลือกประเทศไทยเป็นที่แรกของโลก
นะฮะ ครับผม
สำหรับรุ่นนี้ด้วย
คือก่อนนี้เราก็พยายามเก็บแบบไม่ให้ใครเห็นเลยฮะวันวันนี้เป็นวันแรกที่เราเพิ่งเปิดผ้า
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็อันนี้เชิญมารุมดูได้นะฮะถ้าถ้าใครมีเวลา
<laughs>
<laughs> ความน่าทึ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าลูกค้าคนไทยตกใจแน่นะครับกับการมาถึงของตัวรุ่นนี้ด้วยนี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องของรถไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับความสำคัญก็จะอยู่ที่เรื่องของอะไหล่
ค่ะ
นะครับซึ่งถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่คนไทยนึกถึงเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้คุณมองไงครับ
ค่ะ จริงๆ แล้วเอว่าอะไหล่เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก เราถึงเลือกที่จะมี Central Warehousing อยู่ที่นี่นะคะ ก็เราจะมีพออะไหล่ครบสำหรับ สองหมื่นห้าพัน คันนะคะ ภายในเอ่อ end of March เนี่ยค่ะ
ครับโอ้นี่คือความพร้อมในเรื่องของการที่จะทำให้อะไหล่เป็นที่มั่นใจได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นนโยบายหลักของบริษัทเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมขอเสริมนิดนึงเพราะว่า
ได้ครับอืม
คือเราก็มีความพยายามตั้งแต่แรกที่จะมี
อืม
spare part ให้พอกับรถที่ขาย
ครับ อืม
นะครับ แล้วตอนนี้มี
ครับ
surplus ออกมาค่อนข้างเยอะแล้วด้วย
อ๋อ
ก็ถ้าลองสังเกตดูบางท่านเนี่ยที่บ่นว่ารออะไหล่นานเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้าหรือว่าอาทิตย์ถัดไปเนี่ยเบิกอะไหล่ออกมาได้หมดแล้ว บางท่านเนี่ยเพิ่งเกิดอุบัติเหตุ
อะฮะ
เพิ่งเคลม
ครับ
ได้อาทิตย์เดียวบอกว่าเอ้ยจะเสร็จแล้วอย่างเงี้ยคือตอนนี้มันก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อ๋อ อะฮะ
part ของเราเนี่ย
ครับ
เริ่มเข้ามาตอนนี้ใกล้จะ stable แล้วเราเราคิดว่าเหมือนที่คุณเอ็มบอกอะครับ
อืม ครับ
อีกอีกไม่นานเนี่ย
อะฮะ
เราก็จะมี surplus of supply ละ
เรื่องของ after service เนี่ยเราจะต้องแน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็เลยตั้งใจที่จะ
อืม
overstock part เอาไว้เพื่อที่จะบริการทุกคนได้ด้วยค่ะ
ครับ
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะลงตัว
เข้าที่
ครับ
นะฮะเข้าที่มากขึ้น
อืม
ครับ
นะฮะก็อยากจะ
อืม
ขอบคุณคำชมทุกท่านจากทุกท่าน
<laughs>
แล้วก็ขอขอบคุณคำด่าด้วยครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้มีประโยชน์ทั้งคู่เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เรามันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม
ตอนนี้เราแข็งอะไรเราอ่อนอะไรอะไรควรแก้หรืออะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
อืม
นะครับ
เป็นข่าวดีของผู้บริโภคคนไทยนะครับ ตอนนี้ก็มีความมั่นใจขึ้นเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอเรา
หวังว่านะครับ
แน่นอน
<chuckles>
<laughs> พอพูดถึงเรื่องอะไหล่ตอนนี้เราสามารถ balance ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือเรื่องของราคาแบตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าราคาสูงอยู่นะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้คุณเอ็มมองยังไงครับสำหรับ BYD
คือจริงๆแล้วในราคาของแบตเตอรี่เอง ถ้าเราดู
ครับ
global trend นะคะ คือเรามองเราจะเห็นได้เลยว่าใน สิบสี่ ปีเนี้ยมันลงมา แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ราคาแบตเตอรี่ทั้งหมด
อา
เพราะเอ็มว่าภายในภายใน สี่ห้า ปีเนี้ยราคามันก็จะลงมากกว่านี้อีกซึ่งเอ็มว่าตอนนี้เราโชคดีที่มันมีโลกของอินเทอร์เน็ตที่คนก็จะ
ครับ
research เรื่องแบตเตอรี่อย่างนี้กันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ
อะฮะ
ส่วนเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเอ็มว่าเป็นปกติของรถ อี วี ที่มันจะประมาณ cost มันจะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถนะคะ
อา
ทีนี้เนี่ยเอ่อเอ็มว่ามันก็ตอนนี้ส่วนเราถึงมี coverage การคุ้มครองนะคะสำหรับนั้นแล้วก็เอ็มว่าลูกค้าในส่วนใหญ่ของเราก็จะเข้าใจตรงนี้ด้วย เพราะว่า
ครับ
ไอ้ตัวของ อี วี เองเนี่ยในด้านของ performance ของมันเองมันก็จะมากับตัวตัวแบตเตอรี่ด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเอ็มเชื่อมั่นว่าราคามันก็จะลงไปในปีต่อๆไป
ตัวแบตเตอรี่ด้วย ครับ แหมอย่างงี้คนได้ยินก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ มั่นใจมากขึ้นนะครับในการที่ตัดสินใจในการจะซื้อรถกับทาง
อืม
BYD เพิ่มขึ้นนะครับ นี่แหละครับก็จะมาถึงจุดที่ว่าตอนนี้เรื่องของการที่เราทำตลาดในเมืองไทย ยอดขายของเราถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับตอนนี้ได้แบบประมาณหมื่น
อืม
หมื่นหนึ่งหมื่นสองละเกือบเกือบหมื่นสองละ
ครับ
นะครับในมือแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นสำหรับเราดีกว่าเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกที่เราเรามีรถมากกว่ารุ่นเดียวนะครับห้าเดือนที่ผ่านมาเราเป็นบริษัทรถที่ขายอยู่รุ่นเดียว
<laughs> ครับ <chuckles>
นะฮะแล้วก็ตัวเลขทั้งหมดนั้นก็มาจากรุ่นเดียว
ก็รุ่นเดียวด้วยอาอา
นะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เราเปิดประตูเข้าไปใน
ครับ
segment ใหม่
อะฮะ
นะครับแล้วก็เป็น segment ที่ค่อนข้างใหญ่
ครับ
ก็คือ segment ของ hatchback
Hatchback
นะครับเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราก็ได้ทำ research ทางด้านเรื่องราคาความต้องการของลูกค้าอะไรแล้วหลายๆอย่างก็ทางเราก็พยายามคิดมาว่า
ครับ
อะไรที่ผู้บริโภคเนี่ย need หรือว่าอยากได้ แล้วก็มันจะช่วยในการตัดสินใจเนี่ยเราก็
ครับ
include เข้ามาค่อนข้างเยอะ
คือเรื่องที่สำคัญนะคะเอ็มว่าไม่ใช่ในที่ประเทศไทยประเทศเดียวคือเอ็มคุยกับต่างประเทศก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าคือหลาย
ครับ
ๆ ประเทศบอกว่าอยากที่จะขับรถ อี วี คือช่วยลดคาร์บอนแต่ว่าราคามันไม่
ครับ
accessible เพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยก็ในทีม
เออ
Rebe เราก็ work very hard ที่จะจะพยายามทำให้ให้ราคามัน
ครับ
accessible มากขึ้น
ครับ
นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับตัวนี้ค่ะ เพราะว่าคือเป็น
นะ
hatchback นี่ก็เป็นตลาดใหญ่ของเมืองไทยนะคะซึ่งเราก็มองไว้เป็น
ของเมืองไทยด้วย
section ใหญ่ในการ set off carbon เหมือนกันถ้าสามารถที่จะมีคนมา
อะฮะ
deploy มาใช้ hatchback เพิ่มเติมที่เป็น อี วี ได้ค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้น Dolphin นี่คือสิ่งที่คนไทยมองหา แล้ววันนี้ได้เห็นกับตาในงานนี้
ครับ
การเปิดตัว Dolphin ในงานนี้ เรากำลังบอกอะไรครับ
คือตัว Dolphin ตัวเนี้ยจริงๆเราก็
อะฮะ
option อะไรก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็ก็ค่อนข้างเยอะสำหรับ
อืม ครับ
range ราคานี้นะฮะคือเราอาจจะไม่ใช่แบรนด์ที่ถูกที่สุด
อะฮะ
แต่ว่าเราทุกทุกราคาที่ออกมาทุกอย่างเนี้ยเราเราเราตั้งใจจะเป็นแบรนด์ที่คุ้มค่าที่สุด
อืม ครับ
กับสิ่งที่ได้มา
ครับ
ให้คุ้มกับการการจ่ายไป
ครับ เพราะฉะนั้นความคุ้มค่าที่เราตั้งโจทย์ให้กับคนไทยเนี่ยครับ
นะครับ
เราก็ต้องมาพร้อมกับเรื่องของเป้าในการขายสำหรับรุ่นนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ตั้งเอาไว้ยังไงบ้างครับ
จริงๆเราก็มีความตั้งใจว่าอย่างน้อยได้สัก
ครับ
สองหมื่น คัน
ครับ
เราก็happy แล้ว
อา
นะฮะแต่ว่าได้มากกว่านั้นก็ดี
<laughs> เชื่อว่าแน่นอนครับ การเข้ามาของ BYD ได้สร้างความน่าทึ่งให้กับตลาดรถยนต์บ้านเราเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นงานนี้ครับเราอยากให้คนมาดูกันเยอะๆ มาที่บูธเราเยอะๆเนี่ย คุณเอมจะเชิญชวนยังไงครับ
คือจริงๆ เอ็มอยากให้มาดูรถที่เรามี
อืม
นะคะ ตอนนี้เพราะว่าเราเอามาค่อนข้างที่จะหลายรุ่นเนี่ยว่าพี่พกก็จะ touch ไปแล้วว่ามีรุ่นไหนมาบ้างนะคะ แต่ที่สำคัญอยากให้ลองขับค่ะก็เชิญชวนมามอเตอร์โชว์มาดูรถเรา
อา
แล้วก็อยากชวนลองขับด้วยเพราะว่าเจ้าตัวน้อยนี่แอบแอบซิ่งนะคะ
ครับ
ก็อยากให้ลองขับดูเพราะเขาค่อนข้างที่จะจะนิ่มใช่ค่ะเวลาขับด้วยค่ะ
เหรอครับ ครับ เพราะฉะนั้นมาแล้วได้ขับด้วยได้สัมผัสด้วย แล้วก็พูดคุยกันด้วยว่ามีโอกาสเป็นเจ้าของได้ด้วย
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
นะครับ ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
นะครับและนี่แหละครับคือ
ะ
BTimes ครับวันนี้ได้ใกล้ชิดกับผู้บริหารระดับสูงจากทางด้าน BYD กันนะครับ งานเริ่มต้นขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นแวะเวียนกันมาที่บูธของ BYD กันได้นะครับ วันนี้หมดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ